สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับนี่อยู่ที่ถนนพิสัยสรเดชนะครับ ตรงนี้ข้างหลังจะเป็น สามแยกเวียงฟ้านี่จะเป็นสามแยกนะครับ พี่น้องอ่ะนะครับตอนนี้ตรงไปก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอนะครับ พี่น้องตอนนี้เราอยู่ที่ร้านดาวเฟอร์นิเจอร์นะครับ มี ทุกอย่างเลยเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ พี่น้องเออทางนี้จะเป็นพวกเตา นี่นี่นี่เตาหลายหัว อุปกรณ์เครื่องในครัวเรือนในบ้านหรือว่าจะเป็นอ่า อุปกรณ์สำหรับค้าขายนะครับเออโต๊ะเก้าอี้อย่างพร้อมเลยนะครับ พี่น้องอ่ะเนาะแล้ววันนี้เข้ามาเข้ามาเห็นนี่พี่ดาวเพื่อนนั่น อัญเชิญพญานาคองค์ใหญ่มานะครับ พี่น้องหน้าเก้าเศียรนะครับ องค์ใหญ่เลย เพราะว่าร้านเขายังอยู่ตรงหัวมุมเนาะทางสามแพร่งนะครับ พี่น้องประมาณนั้นเพื่อนก็เลยว่าเพื่อนก็ต้องแก้เคล็ดเอาโชคเอาเฮงเพราะว่าเพื่อนค้าขายนะครับ แล้วก็ร้านเขาตั้งอยู่ตรงนี้พอดีเนาะโอ้นี่นี่นี่นะครับ สาธุพี่น้อง งามอีหลีนะครับ งามงามงาม จ้ะ เพิ่นก็เชิญอัญเชิญมาไว้ตรงนี้เลยนะครับ เป็นพญานาคเก้าเศียรนะครับ สวยงามสวยงามสาธุนะครับ นี่แล้วตรงทางนั้นก็กำลังถือว่ากำลังอ่าทำความสะอาดร้านไปน้ำจัดมุมไม้น้ำมาสั้นนะครับนี่เพิ่นกำลังเห็ดอยู่เนาะวันนี้เราก็เลยแบบว่ามาถ่ายได้เอาบรรยากาศว่าเออมีกิจกรรมที่อย่างกันแน่นะครับ ถือว่าช่วงนี้มือดีนี่นี่เอาพี่ๆเขาก็กำลังร้อยมาลัยนะครับ ร้อยกันเองเนาะจะไหว้นะครับทำพิธีไหว้กันที่นี่ อันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งจะตั้งท้าวเวสสุวรรณนะครับ พี่น้อง สาธุนะเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดใหญ่เลยนะครับ องค์ใหญ่เลยนะครับ นี่ อ่า อันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ สาธุเนี่ยสาธุสาธุ อ่านี่ก็เดี๋ยวร้อยพวงมาลัยสวยๆนะครับร้อยพวงมาลัยสวยๆมา นี่ทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นตามเคสเนาะจะมีเครื่องไหว้นะครับ จะเป็น อ่ามีอ่างบัวนะครับ เออ จะได้ร่มเย็นเนาะนี่ พี่ดาวลุยเองเลย สวัสดีพี่ดาวนะครับ <laughs> วันนี้สบายๆครับ มาพอดีเพิ่นกำลังจัดร้านจากตรงนี้ใหม่จัดมุมเนาะอ้าวนี่นะครับ บัวสวยบัวสวย นี่นี่นี่ เอาเดี๋ยวเขาพาเราไปเมืองของนะครับ เออก็มีหลายอย่างเนาะเพื่อเราอยากได้อีกอย่างนะครับ พี่น้องมาเมืองเนาะนี่นะครับ ช่วงนี้อันนี้จะเป็น เป็นชั้นเป็นเชลฟ์ใส่ของนะครับผู้ใดที่ว่าจะเปิดร้านมินิมาร์ทหรือขายของเล็กๆน้อยๆอยู่บ้านนี่ก็มาเมืองอยู่นี่ได้นะครับโอเคนะครับพี่น้องราคาก็พันกว่าบาทสองพันสามพันนี่ อันนี้พันสองหกสิบเออก็บ่แพงนี่พันสองหกสิบ คืออยู่คืออยู่ มีตั้งสี่ชั้นนะครับ แข็งแรงเนาะ อันนี้น้อยลงมาแน่นี่ เออ พี่น้อง มีหลากหลายนะครับสินค้านะครับ นี่ หรือว่าจะเป็นสั้นน้อยๆนี่ อันนี้ที่วางจานคว่ำจานนะครับ โอ้ดีดีดีอันนี้น่ะ ดีจังเลยที่คว่ำจานวางจาน เป็นอลูมิเนียมนะครับพี่น้อง อ๋อ แต่นี่ก็จะสองพันกว่าบาทเนาะ เออเรื่องอันนี้ก็สองร้อยนะครับ มีหลากหลายราคา อันนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับ อ่า งานอลูมิเนียมสวยๆ โอ้ สวยงาม สวยงามพี่น้อง ของเพิ่นหลายนะครับ ก็เลยพามาเมืองอ่ะแต่ละมุมแต่ละมุม เลยไปห่างก็จะเป็นที่นอนนะครับ มีที่นอนอ่า นี่คือที่นอนแบบสมัยเก่าบ้านเฮานะครับ นี่นี่นี่ ที่นอน ลายดอกไม้นี่เออคือทอดคือทอดอยู่ตะกี้ก็ได้ยัดนุ่นกันแต่นี่เขาก็ใช้ใช้เป็นใยสังเคราะห์นะครับพี่น้องแต่ก็แน่นนี่นี่นอนดีนอนดีนะครับ โอ้อันใหญ่ราคาเท่าไหร่เนาะ จะเป็นที่นอนอ่าห้าฟุตหกฟุตนะครับเออ เป็นท่อนเป็นท่อนหรือว่าจะเอาไปอันเดียวก็ไปนอนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบรุ่นใหม่แน่นี่นะครับอ๋ออันนี้เป็นแบบพับ เออเออเออนี่นี่นี่เพื่อปีใหม่ช่วงเทศกาลงานบุญนี่มีมีหมู่มีญาติมาบ้านเนี่ยซื้อแบบนี้ก็สะดวกนะครับพี่น้อง นี่นะครับ มีหลากหลายราคานะครับ พันกว่าบาทสองพันกว่าบาทโอ้แต่ตู้อันนี้สวย อันนี้พันแปดนะครับ ตู้โอ้ดูดีดู modern น่ะ ดูสวยดูสวยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้มุม นี่นี่นี่เออดู modern ดีดูสวยดูสวย เออ เป็นเหล็กนะครับ เหล็กสีดำเนาะพ่นสีดำไปเลยนะครับ โอ้ดูหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้มีห้าชั้นนะครับ ดีเลยดีเลยเนาะ อ่ะ โอ้ย่างไปมีแต่ของพี่น้องเต็มไปหมดเลยนี่ก็จะเป็นอลูมิเนียมต่างๆ แล้วก็จะมีตู้นะครับ ตู้อเนกประสงค์เนาะใส่เสื้อผ้าใส่ของนี่ ตู้ตู้ตู้ อ่า เพราะว่าอันนี้มันจะน้ำหนักเบาเนี่ยพี่น้องเป็นอลูมิเนียมนะครับ สวยงามสวยงาม โอ้ เออ <laughs> มันเบา อ๋อ ตู้ใหม่อยู่เพิ่นยังปิดไปอยู่นะครับอ่ะลองมาแวะชมกันก่อนได้นะครับ ที่ร้านดาวเฟอร์นิเจอร์นะคะฝากไว้ด้วยจ้า อ่าเอ้า มีหลายมุมหลายอย่างพี่น้องมานี่มาเมืองเตียงแล้วครับมึงยาพาเมืองตู้แล้วอันนี้จะเป็นเตียง เตียงเหล็กนะคะ เตียงเหล็กก็อีกแบบหนึ่งแต่ว่าอันนี้น่าสนใจนี่เตียงไม้นะครับพี่น้อง เตียงไม้ปรับระดับจ้า นี่ โอ้ ดีดีดีนะครับ นี่ เออเฮ็ดเป็นแค่เป็นเก้าอี้นั่งก็ได้หรือว่าเป็นเตียงก็ได้นะครับ นี่ อ่า จะปรับตรงนี้ได้นี่ เออ นะ เออนั่งนั่งสะดวกนี่ เออดีดีดีนะครับอ๋อ เพราะว่าเขาให้ที่ปรับอยู่ข้างหลังนะครับนี่ มีที่ปรับด้านหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> กล้องสูงนี่นะครับมีที่ปรับอยู่ด้านหลังนะครับเออเดี๋ยวนี้อันนี้สามพันห้านะครับสามพันห้าร้อยบาทต่อรองได้จ้าลดกันได้อีกอยู่นะครับเป็นไม้ประดู่นะครับพี่น้องเออ อ่าแล้วก็พามามุมนี้นะครับท่านนี้ก็เป็นเตียงประดู่คือกันเนาะ
ค่ะ
จ้าอันนี้นี่ครับโอ้ตู้ตู้โชว์ใหญ่สวย อืมจ้า
ตู้โชว์
ตู้โชว์ไม้นะครับ จ้า สอันนี้สามพันแปดแล้วหลังนี่อ๋อตัวหลังสวยสวยสวย นี่พี่ดาวพาชมสินค้า <laughs> ตา นี่นะครับ <laughs> เอาแวะมาเมืองมาชมได้นะครับพี่น้องของเพื่อนหลายที่ดีนะครับที่ร้านดาวเฟอร์นิเจอร์นะครับอ่าวันนี้ขอบคุณพี่ดาวนะครับเดี๋ยวแวะมาเยี่ยมขอบคุณครับ